ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Italjet ที่มีคุณผู้ชมได้แจ้งข่าวกันเข้ามาครับว่า ขณะนี้ได้มีการนำเข้า Italjet รุ่น Dragster สองร้อย เข้าสู่ตลาดเมืองไทย โดยได้มีการเปิดกล่อง เปิดลัง และก็เปิดราคา โดยวางราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ย้ำนะครับว่า สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงครับ เพราะว่ามาเลเซียเพิ่งจะเปิดตัว Dragster หนึ่งสองห้า และ Dragster สองร้อย ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยตัว Dragster สองร้อย เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย ริงกิต คิดเป็นเงินไทยในขณะนี้ก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท คาดการได้ว่าจะเป็นการนำเข้าจากมาเลเซียมาสู่ตลาดเมืองไทย จากการตรวจสอบข้อมูลไปยังผู้นำเข้า นั่นก็คือ Unique Automotive Thailand ซึ่งเป็นผู้นำเข้าอิสระ ค้าขายรถยนต์ อะไหล่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทั้งดูคาติ บี เอ็ม ดับเบิลยู และคราวนี้ได้มีการทดลองนำเข้า Italjet Dragster สองร้อย เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย โดยไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายโดยตรง ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการนำเข้าของ Italjet Dragster สองร้อย ในครั้งนี้เป็นผู้นำเข้าอิสระนะครับ ไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายโดยตรงที่รับมอบหมายมาจาก Italjet เพราะฉะนั้นราคาค่าตัวจึงค่อนข้างสูงอยู่สักเล็กน้อย เพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่าย ค่าจดทะเบียน ค่าตรวจสอบค่าไอเสีย และทางผู้นำเข้าเองก็คงไม่ได้คาดหวังตัวเลขการขายแบบถล่มทลาย เน้นเจาะกลุ่มลูกค้าแบบ niche market หรือเฉพาะกลุ่มที่ต้องการความแตกต่าง ไม่เหมือนใคร โดดเด่น เท่ทุกมุมมองบนถนน และมีกำลังซื้อที่แบบเหลือๆ ซื้อมาขี่เล่น ขี่โชว์ ประมาณนั้น นับเป็นสีสันใหม่ของวงการมอเตอร์ไซค์ในการส่งท้ายปีเก่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะก้าวเข้าสู่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นความสนุกสนานของวงการมอเตอร์ไซค์ครับ ใครที่อยากได้รถแบบนี้ วิ่งไปไหนก็มีแต่คนมอง มีแต่คนสอบถาม ค่าตัวแพงหน่อย แต่ก็แลกมาด้วยความภาคภูมิใจครับ ส่วนเรื่องบริการหลังการขาย อะไหล่เป็นอย่างไรนั้น ก็อยู่ที่ความรับผิดชอบของผู้นำเข้าครับว่าจะให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนอย่างไร สำหรับมอเตอร์ไซค์ Italjet นั้นเป็นแบรนด์ชื่อดังจากอิตาลี ได้มีการเปิดตัวสกูตเตอร์ในโมเดลของ Dragster ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หรือพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภายหลังก็เงียบหายไป และก็มาโผล่ที่ประเทศจีนครับ โดย Italjet รุ่นใหม่ๆนะครับจะผลิตจากเมืองจีนส่งไปขายทั่วโลก มันคือ สปอร์ตสกูตเตอร์ที่มีสายพันธุ์แบบรถแข่ง ออกแบบอย่างเหนือชั้นในสไตล์ของอิตาเลียนดีไซน์ มันคือศิลปะของการออกแบบที่คนอิตาเลียนนั้นมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง มันโดดเด่นด้วยโครงสร้างตัวถังแบบ trellis frame หรือว่า truss frame โครงถัก สี่ ชิ้น ประกอบไปด้วยคอรถ main frame จุดยึดเครื่องยนต์ และก็ subframe ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของเจ้า Dragster ตั้งแต่โมเดลแรก ระบบไฟ แอล อี ดี รอบคันครับ และจุดขายสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการออกแบบ ระบบกันสะเทือนหน้า บังคับเลี้ยวที่ดุมล้อแบบ Hub Steering มีโช้คอัพหน้าแบบเดี่ยว วางกลางตัวรถ และมี sub tank ให้ความสวยงามไม่เหมือนใคร สวิงอาร์มหน้าเป็นแบบแขนเดี่ยว ส่วนโช้คอัพหลังแบบเดี่ยวเช่นกัน ปรับสปริง preload ได้แบบเกลียว strut และก็ปรับ tension หรือว่า rebound damping ได้ การออกแบบดีไซน์ชุดไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ผมบอกเลยครับว่ามีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ดิสเบรกหน้าเป็นของ Brembo สองลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อย มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ดิสเบรกหลัง ขนาดจาน หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นเป็นแบบ สี่ จังหวะ สูบเดียว Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ซีซี กระบอกสูบ หกสิบสาม มิลลิเมตร ช่วงชัก ห้าสิบแปด มิลลิเมตร ให้กำลังสูงสุด สิบเจ็ดจุดห้าสาม แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบห้าจุดห้า นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยสายพานแบบ ซี วี ที โดยมีขนาดยางหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ วงล้อ สิบสอง นิ้ว ยางหลัง หนึ่งร้อยสี่สิบทับหกสิบ ขอบ สิบสาม นิ้ว มาถึงตรงนี้ก็เชื่อว่าหลายคนคงจะบ่นกันเรื่องของราคาค่าตัวที่สูงมาก ผมบอกไปแล้วครับว่าผู้นำเข้าอิสระนั้นเขาไม่ได้หวังยอดขายถล่มทลาย ปีหนึ่งขายได้ไม่กี่สิบคันก็ก็ happy แล้ว เน้นลูกค้าเฉพาะกลุ่มจริงๆครับที่มีกำลังซื้อสูง ส่วนใครที่อยากให้ผู้นำเข้าที่แท้จริงเป็นผู้นำเข้ามาขาย ยกตัวอย่างเช่น ผู้แทนจำหน่ายรายเดิมที่เคยนำเข้า Italjet เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว วันนี้จะมีแผนอย่างไรกับ Italjet ในเมืองไทย เลิกแล้วเลิกเลย หรือว่าจะมีโอกาสกลับมาทำตลาดใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ หลังจากนี้ถ้ามีโอกาส ผมจะสอบถามไปยังผู้แทนจำหน่ายโดยตรงครับว่า ยังจะทำตลาด Italjet เมืองไทยต่อไปอีกหรือไม่ เรื่องราวเป็นอย่างไร โอกาสหน้าต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ